กระทรวงอุตสาหกรรม โดยกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ได้ประกาศนโยบายเหมืองแร่สีเขียว เมื่อปี 2552 เพื่อสนับสนุนและยกระดับให้สถานประกอบการเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐานดำเนินธุรกิจอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีการพัฒนาทรัพยากรแร่ขึ้นมาใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสม และก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด รวมทั้งสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนและสังคมได้อย่างยั่งยืน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐาน ให้เข้าสู่มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว เพื่อเป็นการมุ่งมั่น พัฒนาและยกระดับมาตรฐานสถานประกอบการให้สูงขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์สถานประกอบการที่มีมาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว เพื่อมอบรางวัล สร้างแรงจูงใจ และค่านิยมในการพัฒนาสถานประกอบการให้เป็นที่ยอมรับของสังคม กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ มุ่งเน้นการดำเนินงานเชิงรุก และมีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและพัฒนาสถานประกอบการที่อยู่ในการกำกับดูแล ให้เข้าสู่มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว โดยกำหนดหลักเกณฑ์ที่สำคัญ 6 ด้าน ประกอบด้วย 1. มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคมเป็นที่ตั้ง 2. มีการลดป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม 3. มีการดูแลความปลอดภัยและสุขภาพอนามัยของคนงาน ชุมชน ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง 4. มีพื้นที่สีเขียวและทัศนียภาพเรียบร้อยสะอาดตา 5. มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ 6. มีการใช้ทรัพยากรแร่อย่างคุ้มค่า ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบัน กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐานเข้าสู่มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวมาอย่างต่อเนื่อง โดยมีสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ และได้รับการประเมินตามหลักเกณฑ์มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว จากคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญ และหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมีสถานประกอบการที่ผ่านเกณฑ์การประเมินและได้รับรางวัลเหมืองแร่สีเขียวแล้วจำนวนมากกว่า 300 ราย นอกจากนี้คณะกรรมการพิจารณาเหมืองแร่สีเขียวได้เล็งเห็นถึงความตั้งใจ และเป็นการให้กำลังใจสำหรับผู้ประกอบการที่มีการรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวเมื่ออย่างต่อเนื่องเท่ากับหรือมากกว่า 7 ปีขึ้นไป จึงจัดให้มีรางวัลรักษามาตรฐานเหมืองแร่สีเขียวต่อเนื่องดีเด่นเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรางวัล โดยเริ่มต้นในปี 2565 เป็นปีแรก ซึ่งมีสถานประกอบการได้รับรางวัลดังกล่าวจำนวน 16 ราย มาตรฐานเหมืองแร่สีเขียว จึงถือเป็นมาตรฐานที่มีหลักเกณฑ์สำคัญ ที่ผู้ประกอบการสามารถนำไปใช้ในการประกอบกิจการ ให้มีความปลอดภัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมทั้งมีการดูแลรับผิดชอบต่อชุมชน อันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่ออุตสาหกรรมเหมืองแร่ และอุตสาหกรรมพื้นฐาน ให้เป็นที่ยอมรับของสังคมอย่างยั่งยืน